ปฐมนิเทศวันที่สอง เรามาถวายตัวเป็นลูกพ่อขุน ถวายบังคมพ่อขุนก่อน แล้วก็ถ่ายรูปรวม จากนั้นก็เข้าหอประชุมไปเล่นเกม แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ คล้ายๆรับน้องเลย ดูเต้นไก่ย่างถูกเผา เบรกกินของว่างอร่อยมาก แล้วก็กลับมาเข้าหอประชุมอีกครั้งหนึ่ง เดินตากแดดมาดมยาดมไปเลย เริ่มพิธีแล้วสวยงามอลังการมาก ในขบวนแห่ก็จะเป็นพี่ๆแล้วก็อาจารย์ของเรา ยิ่งใหญ่อย่างกับเปิดซีเกมแน่ อัญเชิญพ่อขุนรามคำแหงเข้ามาในพิธี ต่อด้วยการบายศรีสู่ขวัญ อาจารย์ก็จะผูกข้อมือให้กับนักเรียน นี่ไงถึงคิวเราแล้ว เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่ จบพิธีก็จะมีการบูมของโรงเรียน เพื่อนเรานี่เต็มที่มากหัวเราจะทิ่มอยู่แล้ว ก่อนกลับก็มีขนมอร่อยๆติดมือมาด้วย